ครับสวัสดีครับพ้อกันมื้อนี้ มางมหอยครับเด้ผมก็ได้มาอยู่ได้นี่ เด้ งมหอยจูบครับมื้อนี้ โอ้ลอยน้ำเซ้ยเพิ่นนั่น อยู่หน้าแพนด้าครับ ใสๆได้หลายแล้วบ่
ไม่ได้หรอกของมึง
อยู่ไส
ไม่พูด
หึโอ้ในถุงยางกันนะของแพนด้าบ่นั่น
ไม่ได้
เออ เบิ่ง อยู่ป่าหน่อไม้ฝรั่งแพนด้านี่ครับ ทั้งปลายางทั้งหน่อไม้ฝรั่งทั้งหลายอย่างครับ
แม่กล้วยเคียน
อืมนะ
อ่อนวัดกล้วย
เด็กเครือกล้วยเครือนั่น
ข้าวบักข้าวข้าวบักอื้อบักบวบ
อืม
ข้าวบักนาว
ครับ
ข้าวบักม่วง
ลมแห้งจักหน่อยครับมื้อนี้ พายางไปเบิ่งพุ่น ใส่หามาโซ่ดู คือว่าหาง่ายๆนะหามาโซ่ดู ใส่ ใส่บักหอยงมมาโซ่ดู
บ่มี
เนี่ยคือว่าหาง่ายแต่สัน
ดรหางานอยู่
พูน
เฮ้ยกูสองขีด
<laughs> แม่พนาเก็บหน่อฝรั่งอยู่เทิงพุ่นครับ แล้วแล้วแล้วจังสิพาขึ้นไปเบิ่งหน่อไม้ฝรั่ง เด้ได้ขึ้นมาแล้วครับ ให้เสียแว่นดาโซ่ในถุงยางได้บ่นี่ ใส่ ใส่ยกยกโซ่เฮา
มันบักน้ำมันอยู่
พุ่นนะ พุ่นนะ แต่ของแพนด้าผู้เดียวเด้ครับนี่
อืม
ใส่เปิดเปิดในถุงยางเบิ่งมานี่ เอาหลายอย่างอยู่บ่
ได้ได้ป่าตัวหนึ่ง
ปลาบ่ได้ฮอดปลาซั่น
เป็ดปากกา
เอ๊ะงมหอยได้ฮอดปลา ไปเบิ่งในยาพ่นบ่นี่เฮา
มีคน
แล้วว่าเต็มเต็มอันสวิงแล้วแล้วว่า เอาขึ้นไปเลือก
เดี๋ยวพ่นเราสิเตรียมกระตาแล้ว
บ่
อืม
ไปไปเบิ่ง พามาเล่นน้ำครับมื้อนี้ ตะสะออนบ่ครับบักหอย
ของกินอีสานบ้านเฮาสิ
มันเต็มจะข้าว
อืม ลงน้ำก็ได้หอย
นี่ก็ได้หอย
อยากกินหมักบัวแท้
ไม่ใช่
น้ำมีป่ามีหอย
เนี่ย เต็มหนึ่ง
เอ้า น้อยๆเนาะต้องโคก เงา เอาแต่หน่วยใหญ่ๆ
แต่รุ่นนั้นซ้ำปมือโปรตีนเหมือนเนี่ยครับนี่
หน่วยใหญ่เนาะหอยอันนี้
นี่ คือเมนูหอยครับวันนี้ เฮ็ดเมนูใด สวรรค์ครับ
เอาถุงปุ๋ยมาใส่ในอีพ่อ เต็มกระยางแล้ว
มันเศร้าล่มเลยครับเด็ดเด็ดทายแต่ยามมันเศร้าล่มไหม สิเต็มกระตาแล้วนะ ไหลพ่ายเบิ่งสวนหน่อไม้ฝรั่งแพนด้าพร้อมครับสวน สวนผสมผสาน แพนด้าไปเบิ่งอีกรอบนึงอัปเดตเนาะฮะ
ยาง
ยังเกาะปลูกยางพร้อม อัปเดตครับ
เอาขึ้นไปถอกไป
เดี๋ยวเชียวขึ้นไป
ไปเอาขึ้นไปถอกแม่สิงมถะ
ถอดไป
อีกกระตาหนึ่งกะยา
ข้าวเดี๋ยวพอสองชั่วโมงไปนี่
บ่เดี๋ยวหัวตะงม
เบิ่งงมหอยเลยถ้าเบิ่งปลาหน่อไม้ฝรั่งแพนด้าครับ ใหญ่พอได้เก็บเลย ข้างหลังนี่ครับ เดี๋ยวพาไปเบิ่ง หัวตะเก็บเก็บหัวตะเลี้ยวครับนี่ ปลูกหลายอย่างครับ
ที่จะเทเลือกเอาไหมที่ก็ได้
พริกธรรมชาติอีหลีครับอันนี้
ไม่ได้ฉีดวันฉีดยาเนาะ
เทิงพุ่นก็เป็นป่าอ้อยเพิ่นครับเพิ่นกำลังตัดอ้อยอยู่ แต่แพนด้าปลูก ยางใส่ครับ
มันต่อยอดมาอีกนะ อุ้ยก็บ่ได้หวานได้งามมา
กินอันนี้บ่กินอันปุ๋ยอัน
กินฝุ่น
อันฝุ่นปลูกเห็ดใส่เนาะ
เห็ดเฟืองแล้ว
นะครับ
ฝุ่นธรรมชาติของมัน
ไอ้หน่อไม้ฝรั่งทั้งหลังครับ เก็บไปไว้เที่ยงแล้วเรียบร้อย อันนี้เขาจะปลูกใหม่ครับ ป่าที่มาถ่ายเบิ่งตอนนั้นอันนี้ทิมแล้ว อันนี้ปลูกใหม่อีกนี่ เดี๋ยวพวกเป็นนอขึ้นครับ กำลังเป็นนองามๆขึ้น ไอ้ขาวๆนี่ครับนี่ นี่นอขาวๆนะ ขยายพันธุ์โดยในครับเอาใน ฝั่งนั้นกับพริกคือกัน นี่ ดกคือยังนี่ครับตัวนี้ตัวนี้ดกคัก แดดออกแล้วแดดมันซ้อมเลย ลมแห้งครับ แต่ว่าฝนบ่ตกจักเทื่อเป็นเดือนเลย ตั้งแต่รอบก่อนนี่บ่ตกอีกเลยครับ เป็นช่วงโดนแห้ง มีแต่ลมแห้งซื่อย่างไปเบิ่งพุ่นดีกว่า ฝั่งนั้นก็เป็นมันสำปะหลังครับ แจฝั่งพุ่น แล้วล่ะครับงมรอบสอง ได้ คอนก้นกระยัง ฮะ ถ้าเบิ่งหนักหน่อยมองอยู่ไม่ยากหน่อยครับจำได้ว่ายอดบ่อือมาได้นี่ ในวัดดาวเรื่องครับ จำได้ว่าหมา
มี
ตัวหลังอ่านไหมพันยาแพนด้าดอกหยอกน้ำดีๆไหม
มีมีคนมาลอยมาลอยดอกไม้งามเลย
<laughs> บ่ นี่เพิ่นได้มองอยู่ส่วนตัวเพิ่นเลยนี่
ลอยลกต้นไปปลูกเลย
บ่ นี่นะครับ ตัวหลังอ่านไหม ตัวหลังอ่านแพนด้าหยอกดีๆเลยเพิ่นได้มองอยู่
แม่ชื่อน้ำตาล รักน้อย
<laughs> เพิ่นได้ส่วนตัวแล้วเพิ่นได้อยู่ส่วนตัวแล้วนะดอกไม้ก็งามไปยัง
แม่คือโบลกหัว
อืม นกหญ้ามันนะ เพิ่นมาอยู่พี่เหรอครับ
อืมดอกไม้งาม
อืม
เริ่มเหี่ยวแล้วดอกไม้
สีเหลืองคือโตเพิ่นเลยเหลืองงาม
อืม
นี่มาแจพี่ครับ อืม
ไอ้พวกนี้ไปง้อมมันจะอ่อยอยู่
อืม มาเบิ่งสวนอีกครับมันเซาลมแหละ บางยาลมแห้ง มาเป็น เทือเป็นเทืออยู่ อันนี้บวบครับ โอ้แม่นบวบมันเลยบักอื้อ อื้อทั่วปีครับผมนี่เพิ่นยังงมเสยอยู่ แจนี่สิเป็นบักฮุ่งครับแจนี่ เครือเราบักหนักอยู่ เฮ็ดหยังน้อพุ่นน้อ เล่นน้ำเมื่อยหิวข้าวบัดนี้ ครับ อันนี้ซุ่มเฮ็ดแล้วแล้ว ซุ่มจัดเรียงหยังเรียบร้อยแล้ว เป็นมัดใหญ่ครับ
ไปแทนสิเหรอ
เด้ อันนี้แนวอัน เขาเอิ้นหยังก่อนแนวอัน
บอกถอก
บล็อกมัน ตามขนาดครับอันนั้นอันนั้นคือบ่เอาครับอันนั้น ซุ่มบ่เอาอันนั้น ตามบล็อกจัดบล็อก เก็บใส่ถุงครับ เดี๋ยวพาไปเบิ่งกัน นั่นอีกวะนี่ซ้ำซ้ำมันเงียบไหม ซ้ำมันเศร้าลมครับพายางไปเบิ่ง อาศัยช่วงมันเซาลมจึงสิถ่ายให้เบิ่ง ใบมะขามอ่อนครับ ถ้าต้มใส่อึ่งไงนี่ <laughs> เอาไว้ต้มจักเทื่ออันนี้ตะไคร้ครับ ฟังนี่กับผักขาครับ มีสุยางเลยครับอยู่เถียงแพนด้า ผักขาก็มี นี่ ผักขาก็ยอดงามครับ บักฮุ่ง เจียพี่ ฮุ่งก็งามปะ สิขึ้นเมื่อได้ครับวันนี้ ยายพ่นกับหิวเขาวแพนด้ากับหิวเขาวสิว่ากันขึ้นเมื่อแล้วครับ ขึ้นคือฝนที่ตกแต่เบิ่ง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 ขี้ฟ้าครับฝนตกนะแม่เนาะได้ต้มอึ่งครับ ได้จับอึ่งพุ่นนะ ฟ้ามืดมากแล้วครับฝนตกเนี่ย แห้งอยากให้มันตกอยู่ครับ ครึ้มเย็นดีอยู่ เก็บในหน่อไม้ฝรั่งอยู่ครับ เบิ่งตอนเก็บน้อยในหน่อไม้ฝรั่งแล้วก็สิเมื่อนี่ป่าเด้ครับวันนี้ คลิปด่วนอีกแล้วงานด่วนอีกแล้วครับมื้อนี้ งมหอยคราวเดียวเนาะวันเที่ยงครับเมื่อกินข้าวเที่ยงบ้านพุ่นนี่
อึดเนาะหอยก็ได้
อืมหอยก็ได้คราวเดียวครับ
หาบคู่หนึ่ง
สองสองคู่เลย
สองคู่ บักพริกคุหนึ่ง
อืม อืม ครับในเอาในมัน ไปคุณนะเอาล่มมาอีกแล้ววันนี้ ไป พอกันไหมมือหนาสักกันครับมือหนามือหนา <laughs> สวัสดีครับลมมาอีกแล้วลมแห้ง
เก็บหน่อไม้ก่อนมาเด้อเก็บหน่อไม้เด้อซอยแม่ยายพ่นเด้อเก็บหมากหน่อไม้
อืม <laughs> เก็บผักหน่อยกัน ไป
หน่อไม้ฝรั่ง
นี่แหละครับ ฝนตกฝนตกได้เบิ่งคลิปจับเอื้องได้ป่ะนี่คันฝนตก นะครับคือมาละ นะ ไปเมื่อครับ